จะเป็นเส้นที่ว่าเกิดขึ้นในระยะใดระยะหนึ่งบางเส้นเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆหมายถึงว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจรและเส้นที่ว่าเป็นเส้นบรรยายเนี่ยบางทีประกอบด้วยเส้นลาภหมายถึงว่าเส้นลาภเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับเส้นอะไรก็ได้ส่วนมากที่ลาภที่ได้เงินส่วนมากเกิดขึ้นกับเส้นชีวิต นะฮะ แต่หมายถึงว่าเส้นลาภเนี่ยถ้าวัดตามหลักวัดเส้นชีวิตมันก็จะเป็นระยะอายุที่ว่าเกี่ยวโชคลาภอะไรเงี้ยนะ แต่อ่านตามเวลาเนี่ยถ้าคนหัวไม่ดีถ้าคนไม่มีเซนส์เนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ผมไม่เข้าใจคุณผมไม่เข้าใจคนที่เข้ามาที่ศึกษาวิชานี้นะ บางคนเขาหัวดีบางคนหัวไม่ดีไม่รู้แต่นี่หัวของผมอะผมไม่รู้หรอกหัวใครเป็นของใคร นะฮะ มันจะมี ผมเป็นหมอดูก็จะมีพวกที่ว่า ประกาศตัวว่าดูอ่านศึกษาตำรามาบางคนแม่งก็พูด เหมือนก็ท่องจากตำรามาเป๊ะเลยเนี่ย ไม่รู้หาอะไรนอกจากตำราที่เขาเขียน แบบไอ้นั่นก็มีนะ แต่ก็มีที่เก่งก็มีไม่เก่งก็มี แล้วว่าตำราเหมือนกันฮะ โหรชาญศิลป์เหมือนกันวิชาแต่คนที่ศึกษาเนี่ยไม่เหมือนกัน มันก็ให้ผลไม่เหมือนกันเหมือนกับอาวุธอ่ะ เหมือนกับตำราเนี่ยดี แต่คนอ่านไม่เหมือนกันมันก็ให้ผลต่างกันแล้วแต่ผู้ใช้อ่ะฮะ แล้วแต่การเรียนรู้ นี่บรรยาย ความจริงโหรชาญศิลป์เนี่ยจะมีโหร ประวัติชีวิตของโหรชาญศิลป์เนี่ยจะเขียนไว้ในหนังสือ ค่อนข้างหลายที่หมายถึงว่าหนังสือ4เล่มเนี่ยวิชาการอ่านโค้ดเนี่ยเขาจะพูดเกี่ยวกับตัวเองอยู่หลายๆครั้ง นะอย่างเช่นครั้งเนี่ยเขาบอกว่า ตอนอายุ22ปีได้เป็นรักกับผู้หญิงที่เป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์ในราชนิกูล คุยกันว่ามีเชื้อเจ้าอ่ะถึงเนื้อต้องตัวกันคืออึบกันนั่นแหละถึงขนาดกอดจูบกันไม่รู้ว่ามีเพศสัมพันธ์กันหรือเปล่า แล้วก็ รัก เจ้าของมือเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดรักโหรชาญศิลป์แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วก็ เลือนลางไปเพราะว่า สามัญชนกับเจ้าฟ้าไม่สามารถจะสมรสกันได้ เนี่ยมีเพราะมีบทบทเทียนบานแล้วเรื่องเกิดที่2 ปีตอนนี้อายุ20 ปีแต่เรื่องที่จะมีคนรักเป็นเจ้าหญิงไม่เกิดขึ้นอีกเลย เรื่องนั้นเกิดขึ้นครั้งเดียวว่าเขาก็ นี่ก็น่าจะหล่อ เขาก็น่าจะหล่อหรือว่าเขาน่าจะมีเสน่ห์นะฮะเพราะว่าผู้หญิง ดีๆเข้าถึงตัวเขา แต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์ โหรชาญศิลป์เนี่ยเป็นคนมีลูกมีเมียเยอะ นะฮะมีลูกมีเมียเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น คนชอบผู้หญิงหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นนักธรรมชาติวิทยาแล้วก็ จีบผู้หญิงน่าจะเก่งอะฮะ นะ อันนี้ก็ปกตินะไม่มีอะไร ขี้เกียจ ไม่จำเป็นต้องอ่าน นี้ไม่รู้วันนี้ไม่จำเป็นเพราะว่า ลายมือเนี่ย ต้องดูวิธีการสรุปชีวิตของเจ้าของมือเนี่ย ต้องแปลและรู้จักสรุป บางทีเนี่ยการสรุปเนี่ยโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ยาก การอ่านทีละเส้นน่ะง่ายแล้วก็โคตรสรุปอ่ะโคตรแม่โคตรพ่อยาก ที่การอ่านเป็นมติสัมพันธ์แบบโหรชาญศิลป์ คืออ่านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ได้ต่อเมื่อ เราถามเขาว่า อะไรเป็นอะไรนะง่ายๆได้ แต่เราพูดคนเดียวยาก หมายถึงว่าถ้าหมายถึงผมนะ อย่างเช่นตำราเนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะขึ้นบทเรียนละ อย่างนี้ก็ดูด้วยตัวเอง เส้นหัวใจเนี่ยขาด นี่มือซ้ายมือขวา พิมพ์แบบนี้ ก็ต้องมือฝานะ มือปฏิบัติการ มือปฏิบัติการคนนี้ก็เส้นหัวใจขาด จะเป็นรอยขาดอยู่ชัดเจนนะ จะเป็นรอยขาดอยู่ นะเส้นหัวใจขาดหมายถึงว่าหัวใจเนี่ยถูกขาดไปหรือว่าถูกรัดที่ตัดขาดไปกระทันหันก็ได้ แล้วก็ขาดใกล้กับเส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินชื่อใกล้กับเส้นสำคัญที่มาจากชื่อเสียงหมายถึงว่าเป็นคน สลัดรักง่ายๆจนมีชื่อเสียงพูดง่ายๆว่า ทิ้งความรักหรือมีปัญหาเรื่องความรักคือเลิกกับเขาง่ายๆจนมีชื่อเสียงเนี่ย นะฮะเป็นแบบนี้ เส้นก็จะมีเส้นผู้ช่วยอยู่เส้นอาทิตย์ก็จะขึ้นลอยๆเฉยๆแล้วว่าเป็นคนมีน่าจะมีชื่อเสียงหรือมีเงินทอง อาจจะมีเป็นไปได้นะ เส้นหัวใจก็จะเป็นเส้นหัวใจ รักอกหักจะเป็นหมายถึงว่าจะเป็นลักษณะของพับหักลงแบบนี้นะเป็นเส้นหัวใจรักระทมหรืออกหัก ไอ้เส้นหัวใจเนี่ยมันจะให้ผลแต่ที่รักระทมหรืออกหักเนี่ย มันจะมีผลประมาณว่าหนึ่งเจอความรักที่ไม่ดีเจอผัวทิ้งเจอแฟนทิ้ง หรือเจอพ่อแม่อะไรพวกเนี้ย ทำให้อกหักก็ได้หรือเจออะไรที่มันจะให้ผลหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่จะให้ผลเกี่ยวกับความรักมากกว่า แล้วก็จะมีเส้น วาสนาร้อนรนที่เกิดขึ้นบนเส้นหัวใจหมายถึงว่ามีความรักก็มีความร้อนรนด้วยเพราะว่าจุดที่เกิดเนี่ยเกิดใกล้กับเส้นหัวใจที่หักลงหมายถึงว่าเป็นเส้นหัวใจอกหักแล้วก็ทำให้มีความร้อนรนอยู่ด้วย เส้นหัวใจก็เข้าไปทาง ใกล้ๆนิ้วชี้ กับนิ้วกลางแล้วก็ประมาณตรงช่องหมดเปลืองคือเป็นเส้นหัวใจขยันขันแข็ง นะเราก็ไม่ผมก็ไม่เนี่ยไม่อยากไม่เปิดตำราหรอกผมพูดตามที่ว่ารู้ เพราะว่าตรงนี้มันเขียนเนี่ยเราจะอ่านเนี่ยก็ได้แต่ผมอ่านตามประสบการณ์ เส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิต หมายถึงว่าเกิดขึ้นจากตัวเองนะฮะเกิดขึ้นจากการกระทำด้วยตัวเองหรือว่าร่างกายเข้าไปทำด้วยตัวเองหรือว่าเกิดจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง แต่เส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตมักจะได้ผัวเด็กหรือได้ มักจะได้ความรักกับคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือไม่ห่างกันมากเส้นเรียกเขาเส้นหัวใจหมายถึงว่าเป็นคนหาเงินได้ง่ายๆหรือว่าหาได้อย่างเกรงใจหรือว่าพูดง่ายๆว่ามีเงินใช้เรื่อยๆนะแล้วก็จะมีเส้นร้อนใจเหมือนกันความร้อนใจนั้นเกิดขึ้นอย่างเย็นใจเหมือนกันหมายถึงว่า บทจะเสียก็เสียง่ายๆเหมือนกันเลยเนี่ยเส้นสมองก็จะเป็นเส้นสมองดื้อรั้น เพราะว่าจะห่างกับเส้นชีวิตเลยก็คือดื้อรั้นแล้วก็จะข้างตรงนี้จะเป็นเกาะเป็นธรรมชาติวิทยาที่เป็นเกาะ เส้นเราเดินทางออกจากหลักฐานหมายถึงว่าเป็นคนอยู่ไม่เป็นที่ คืออยู่ประจำอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ต้องเดินทางออกประจำ นะเส้น เรื่องคู่เนี่ยเข้ามาพัวพันเหมือนกันเส้นคู่ นะ ได้อ่านได้ไม่กี่เส้นนะ เส้นหัวใจ มันก็ไม่ ไอเส้นที่ว่าเป็นเกาะกับเส้นสมองที่ว่าหัวใจต้องการรสชาติกามลมเป็นนิดเนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นลางๆเป็นตรงนี้เป็นเส้นกำศอกสมองกระดิก ขึ้นแล้วก็ สมองที่ว่ามีลักษณะกระดิกขึ้นแล้วก็มีเส้นหัวใจที่หักพับลงมา เส้นหัวใจค้อนลงทางปลาย เส้นหัวใจเป็นเส้นหัวใจอกหักแล้วตรงนี้จะเป็นเส้นหัวใจที่พับหักลง ตรงนี้เป็นรอยพับหักลง เป็นเส้นหัวใจที่หักลงตอน เป็นหักลงตอนปลายตรงนี้เป็นรอยพับ เป็นหัวใจที่ต้องการกามลมแต่เขาเอาเส้นหัวใจไปอ่านเป็นกามลมได้ด้วยนะ กามลมเป็นประสาทสมอง คือหัวใจต้องการรสชาติกามลมเป็นนิดคือต้องการที่แบบให้มันเสร็จเสียวอะไรเงี้ย มาทั่วไปนะ คนเรามันก็ ธรรมดานะ เสียวมากเสียวน้อย แต่นี่เกิดขึ้นตอนต้นคืออายุตั้งแต่น้อยๆก็มีความรู้สึกอยากได้อยากมีอยากโดนกระดออะไรเงี้ย ประมาณนี้ เพราะว่าเส้นสมองตอนนี้จะเป็นเส้นสมองตอนต้น เป็นความรู้สึกกามลมจะเกิดขึ้นตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยอายุ10 14 15 16เนี่ยก็อาจ จะบอกว่าตัวเองเงี่ยนได้แล้ว เส้นวาสนาเกิดขึ้นตรงเส้นหัวใจเป็นวาสนา เป็นเส้นวาสนาร้อนใจแต่ว่ามาจากเส้นหัวใจด้วยหมายถึงว่า ความรักนั้นทำให้เกิดความร้อนใจอยู่เสมอ เส้นวาสนาเกิดขึ้นมาจากเส้นหัวใจ นะฮะแต่รวมความหมายของเส้นวาสนารวมกับเส้นหัวใจ รวมกับเนินร้อนรนความรักทำให้เกิดความร้อนใจ พูดง่ายๆว่าเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นหัวใจแต่เข้าไปเดินร้อนรนความรักทำให้เกิดความร้อนใจ บางคนก็ไม่ ผมมีไหม ไม่มีสมองทำให้เกิดความร้อน